เอ้ยฝนตกซะด้วยอ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้เราจะมาแหกคุกกันอ่าเราจะแหกได้ไม่ได้อ่าต้องลองดูเออไปเริ่มมาเลย เพิ่มเพิ่ม เพิ่ม
Oh, you. You're free to go.
ไม่มีใคร ได้ยินเสียงฝนตกไหมนี่ฝนตก
<laughs>
ดูไอ้ นักโทษคนนี้สิ
Not really, but you've got a packet.
หน้าตามันกับหมาหมอง เอาไปเนี่ยของขวัญ
Don't get your hopes up.
เพื่อนนายฝาก มาให้อ่ะ
We've already checked it for anything useful,
ชื่อว่าบิลลี่ อ่านายล่ะ
haven't we, Dave? What?
ฮะ
Yeah, yeah,
เราไม่ได้ฝาก
<laughs> of course I checked it.
มานะ
I mean, if I didn't check it, I'd lose my job.
เพื่อนเขาคง กลับไปแล้วเออ
I don't want to lose my job.
<laughs> มั่วแล้วก็
See you around.
เอ้ยกด skip เลยไหมไม่กดอ่ะ
To go.
ดูไปเฮ้ยนำกล่องอะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้ไอ้ของขวัญเย่เอาเฮ้ย ไม่ใช่ในนี้มีอะไร โอเค อาจจะเลือกเป็นอะไรดี เฮ้ย อาร์ พี จี เฮ้ยต้องเป็นรีโมทแน่นอนมันต้องเป็นรีโมทระเบิด อ่าเฮ้ยรีโมท นี่ชิบเฮ้ยหนีออกมาได้แล้วเย้ น่าจะไปไหนต่อเฮ้ยเอ้า เฮ้ยอ้าวมาได้ไง โอ้เลือกผิด เอ้ยบ้าเอ้ย อะไรดีนะ หรือว่าเป็นโทรโซนเอ้ยโทรโซน เฮ้ย กลับมาใหม่กลับมาทำอะไรเอออันนี้ละกันอันนี้คืออะไร วับงัดหน้าต่างงัดหน้าต่างสิใครไปงัดประตูห้อง เฮ้ย เลื่อยหันอ่าออกได้แล้วเอ้ยสูง ก็ไม่ดูว่ามันสูงไม่สูงลงไปเลยไอ้บ้า โอเคเป็น อาร์ พี จี แล้วกัน ว้าวเฮ้ยเจ๋งยิงยิงเลย เดี๋ยวนะ นี่นี่ ว้าว เอาเอา สะท้อน damage อุ้มตาย ไอ้บ้าใครเอาไปจีใส่นี้นี่เอานี่ ต้องเจาะได้เจาะอืมหมุนหมุน อ้าวไปแล้ว อ้าว หุยออกได้ นี่ต้องใช้แสลงงัดลงไป ลงตามท่อเว้ยท่อล่วงอ้าวล่วงท่อ ไอ้ไอ้นี่มาไงวะ ไอ้เปล่าเปล่าผมผมไปห้องน้ำมาผมหลงเออวิ่งซ้ายขวาขวา เออ เอาไหม เอาวิ่งซ้ายขวาวิ่งซ้ายขวาวิ่ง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 ขวาโอ้โห เอาต่ำเสา <laughs> หรือไม่ต้องกดเอาไม่ต้องกดเอาไม่ต้องกดไปวิ่งตรงตรงอย่างเดียวไม่กด อ้าว ตายอยู่ดี ไล่วิ่งก็ได้เอาวิ่งล่างเอา เออนี่โอ้ยอุ้ยซิกแซกอุ้ยสุดยอดเมื่อกี้ไม่ได้กดเฮ้ยอุ้ยชัดกันระวังชัดกันระวัง สวนมันเลยไหม ลงลง เอาสะดุดลื่นสะดุดล้มมันสะดุดลื่นอะไรโอ้ยทำไมวิ่งไปแล้วอ๋อ อย่ายิงอย่ายิงผมมีลูกมีเมียลูกเมียผมกำลังรอนมอยู่เฮ้ยไม่ใช่รอกับข้าวเอ้ยไปแล้วเอ้ย ตรงทะลุกำแพงอุ้ย สุดยอด อ้าวแทนที่จะไปหยิบปืน โอ้ยเอเคระวังเอาไงดี เราจะบวกไหม อืมคิดก่อน ระวัง เอ เค กับชัดกัน อืมเอา โอ้เอ้ยอีกสิอ๋อตายดี โอ้ยพอเราไปเล่นแล้วเกมหาอะไรไม่รู้ไป พอแล้ว
Eleven points have been.